สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ BM 318i นะครับผม คันนี้นะครับเป็นปี 2008 นะครับ E90 นั่นเองครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม และทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และไปส่งมอบรถให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านได้เลยนะครับผม โอเคครับ ไปชมตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้นะครับสวยใสเลยนะครับผม มาพร้อมกับไฟหน้า Daylight Xenon นะครับ สีเดิมๆเงาๆเลยนะครับ ดูกันสดๆเลยนะครับ สวยหล่อเลยนะครับคันนี้รถบ้านแท้เลยนะครับผม มีไฟท้าย LED นะครับ ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังรอบคันมีมาให้นะครับ รถบ้านๆเลยครับผม เนียนๆเลยครับคันนี้ ราคาถูกมากนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ดอกเต็มๆแน่นๆทั้ง 4 เส้นนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับ โอเคครับ มาชมภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในนะครับคุณลูกค้าเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผม ภายในนะครับใหม่มากเลยนะครับ มีลายไม้โรงงานครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ เกียร์ออโต้เกียร์ทิปโทนิกนะครับ ปุ่มสตาร์ทครับ แอร์ดิจิตอลครับ ออปชั่นนะครับ ครบๆเลยครับคันนี้ โอเคครับ มาดูเบาะหลังกันต่อนะครับ เบาะหลังนะครับ ดูเลยครับแทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม เบาะเดิมๆสวยๆใสๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูท้ายรถกันต่อเลยนะครับ ท้ายรถนะครับ กว้างมากเลยครับผม ใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับ และที่สำคัญนะครับรถไม่เคยชนเลยนะครับ หัวน็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับเลยนะครับคันนี้เป็นรถสภาพดีมากเลยนะครับ โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับ จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนครับ ติดแล้วครับ ชึ่งเดียวทีเดียวติดชึ่งครับผม มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่เยิ้มไม่ซึมเลยครับ เดิมๆเลยครับ เสียงเครื่องฟังเพราะมาก และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับ รถไม่เคยชนเลยนะครับผมทุกอย่างนะครับ เดิมๆจากโรงงานป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ หาอยู่นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ราคา 200,000 กว่าบาทเองครับ อย่างถูกเลยครับผม ราคา 200,000 กว่าบาทก็ได้ขับ BM แล้วนะครับคันนี้ และที่สำคัญนะครับ ทะเบียนสวยนะครับผมดูเลยครับ ทะเบียนเลขหงเลยนะครับ เลขสวยเลยนะครับคันนี้ สวยๆใสๆเลยนะครับ เสียงเครื่องเพราะมากครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับ หากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนนะครับ บอกผมและทีมงานรถบ้านมงคลมาได้เลยนะครับ ทางเรายินดีบริการแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม